ตัอย่างนั้นสบายโยมน,นะ,อ,ะอย่างนั้นดีสองตาในเทศไม่เป็นหรออย่างนั้นเพราะไม่ได้เรียนนักเทศตามาน,นี่ทีนี่เ็าจากเทศกับเทศไปอย่างนั่นเองเทศโดยไม่เป็นภาษาเพราะไม่ได้ศึกษานักธรรมเอกนักธรรมโทนะทักธรรมตีไม่ได้เรียนเลยสองตาเนี่ยนีแก่แก่จะแก่แกบบ่แกบบ่ปวดมานานไม่รู้ภาษาอะไรหรอก พวกท่านศึกษาญนยายนงานนะโมตัสสะโตมะาทหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะโัอะระิะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะโัอมาทหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรูปังอนิจจัน เรามุ่งเข้ามาต่อทิฏิบัติธรรมะหรือมุ่งมาเพื่อประโยชน,น์อันใดคิดอย่างนี้ในชีวิตนักบวชทุกๆคนไม่ว่านันทีแม่ขาวหรือบวชธรรมบวชพระคดีบวชมาเพื่ออะไรที่ต้องถามตัวอย่างนี้อย่าว่าขู่อย่างนี้อย่าว่าดุแท่อย่างนี้เพื่อรู้สึกตัว เข้าใจไหมเราต้องคิดจัางนี้ว่าเราบวชมาเพื่ออะไรชีวิตบวชมากินข้าวชาวบ้านหรออหรือบวชมาขอเขากินหรือบวชมาเพื่อแบังกันรวยนี่ต้องคิดอย่างนี้แล้วบวชอย่างนั้นชีวิตในโลกมันขอ,อได้ความสบายต้องเข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่มาล่อลวงชาวบ้านกิน พราะฉะนั้นนักบวชจําเป็นตัางอย่างยิ่งถ้าบวชกันทุกวันนี้เราก็ต้องการพระสแวงธรรมะเป็นเครื่องประดับใจของเรานี่เป็นจุดสําคัญอันนี้พุทเจ้าเจ้าสอนถึงสมาธิปัญญาสอนไว้เพื่ออะไรเพื่อขัดเกลื่อนสรตัวทิพย์มานะของหัวใจเราที่มันแสนที่จะหมกมุ่นอยู่ในดวงใจของเราตัวนั้นเองเพื่อจะชำระ ให้มันหมดไปขึ้นไปเบาหน่เด็ยจะให้มันดังเกิดได้ไ่ยเราเข้ามาปฏิบัติมันก็ต้องความประสงค์อันนั้นอย่างเป็นพระเป็นเนนเป็นชีเป็นแม่ขาวอย่างนี้หรือพวกยอมบวชมาเพื่ออะไรปัญหาอันนี้เราต้องสุ๊ ฝึกฝึกฝึกดูในตัวเราหรือเรียกว่าฝึกดูในตัวเราว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรหรือมาอยู่เพื่อสบายอยู่ในโลกก็สบายเหมือนกัน,นมีลกูกมีเมียมีผัวอยู่อย่างศสรษะเสรีไม่อยู่ในอำนาจใครนี่เป็นอ,อย่างนั้นนักบ,บวชต้องมีขอบเขตเราบวชแล้วแต่ว่าไม่มีใครบังคับพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับใคร เธอจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้อยู่อย่างสบายก็ได้แต่ทีนี้ถ้าเราคิดถึงความถึงอย่างนั้นชีวิตเ,เราไม่ตายหรือนี่เราก็ต้องหาเหตุผลแล้วทำไมมรรคผลมันอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงสแสดงยังแสดงในอนัตตนาการสูตรแสดงถึงลูก รูปไม่เทียงรูปเป็นทุกข์รูปในพี่ไก่ที่ไกลรูปในอดีตอนาคตล้วนแต่แปรปรวนยักย้ายต่างๆนานาราการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่แสดงเพื่อใครอย่างพระสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันนี้ก็สวดเพื่อศพลึกเพื่อวังเงินลึกนั่นการแสดงทำอย่างนั้นเพื่อต้องการให้คนเป็นเนี่ยฟัง ต้องเข้าใจอย่างนั้นต้องมีโอปนัยโกน้อมเข้ามาสู่เรานี่ธรรมะสำหรับผู้ที่มีใจอันเป็นปกติแล้วได้ยินสิ่งใดหรือสิ่งใดมาประทบอย่างนี้มันก็มีโอปนัยโกน้อมเข้ามาสอนตัวเราตำหนิตัวเราใจเจ้าอย่าเพลิดอย่าเพลินอย่าล่าเริงสนุกสนานล่าเริงจงมาพิจารณาเหตุอันที่เกิดขึ้นอย่างนี้ที่ในขณะที่รู้ขนาดนั้นนี่ สิ่งอันนี้เมื่อเราทําอย่างนั้นแล้วนี่แหละเป็นทางที่จะกําจัดไขของใจที่มันเดือดร้อนวุ่นวายให้เบาบางลงไปนี่ถ้ามองกันในซึ้งแล้วความลึกรละลึกไปในสิ่งล่าเริงสนุกสนานอย่างนั้นโลกทั้งหลายเข้าใจเราเป็นสุขเป็นสิ่งที่สนุกสนานล่าเริงถ้าพูดก,กันถึงความซึ้งของ องสมเด็จพระสัมษษมาสัมพุทธเจ้ายกเป็นตัวอย่างอย่างนั้นท่านแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยไฟคือความเพลิดเพลินนันทิอันนั้นนั่นเป็นไฟเผาใจเราให้วุ่นวายใจไม่เกิดความสงบอย่างนั้นเป็นไฟเพื่อความรุ่มร้อนของหัวใจใจนั้นไม่เกิดความสงบอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เมื่ออย่างเราฟังเทศฟังคำสวดมนต์ธรรมะอย่างธรรมธรรมะอย่างนี้ก็นั่นเองก็ต้องการเอาธรรมะอันนั้นมาไขควนมาพิจิราาให้ใจที่มันเิ้นลนกระวนกระวายนั้นให้มัน่ามันซาไปอย่างที่ศึกษานักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกศึกษามหาปาเรียนป .9 ป .10 ปตั้งอะไรนักร้อยแปดพันประการ นี่ก็เหมือนกันต้องการจะโล้จุดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าทำละใจของตนให้มนิหมดสุดนั่นเป็นยอดศาสนาเป็นยอดของคำสั่งสอนพระเจ้ทาทำละใจให้บริสุทธิ์เท่านั้นเองนี่แต่พิเคที่ทำละใจอย่างที่เราทำกันนี่นี่ ทีนี้เราทําไมไม่บริสุทธิ์สักทีเนี่ยเราต้องคิดอย่างนั้นเพราะว่าอย่างนี้จะหาว่าผูกเข็นอย่างไรฟังไม่ได้ก็ออกไปเลยใครฟังไม่ได้ออกไปหลวงตาอยา่าอ,อย่าเอาอย่างนี้น้อยๆการเทศก็ต้องการเพื่อจใจเป็นคติบุคคลผู้ฟังผู้นั้นจะได้น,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 นำไปคิดพิจเรนาน เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับตนแล้วก็จะได้เอาไปปรับพฤติปฏิบัติประเทศเพื่อโกโกโก้เพื่อหวังราภเพื่อหวังสรรเสริญอย่างนั้นจะเทศกันทําไมนี่ต้องคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นใจมันจึงไมด่ดุใจมันไม่อยากเทศใจมันไม่มีธรรมะเป็นเช่นนั้น การปฏริมัติหัวใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเราไม่หักในฟาดฟันลงไปแล้วมีแต่ที่มันจะหมักหมมอยู่ตลอดการจนะทั่งตายไปบรรดาเราทั้งหลายได้รับการศึกษาดีอย่างชาวโรคเขาไม่ได้รับการศึกษา ไม่ต้องดูใครอย่างหลวงตาเข้ามาบวชครั้งแรกนี่ไม่รู้แม้จะทั่งตากับหูหูคู่กับเสียงก็ยังไม่รู้จักตาคู่กับรูปก็ไม่รู้จักบวชเข้ามาอย่างติดๆไม่มีการศึกษาเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแต่ว่ามาบวชเข้ามาแล้วมันก็เป็นอย่างไรก็ไม่รู้จึงได้อยู่มาจนป่านนี้ ก็ไม่นึกว่าชีวิตจะเป็นมาอย่างนี้เหมือนกันศาสนาทําไมจะมาให้เราอยู่ได้ถึงขนาดนี้บ้านตนไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันชีวิตแต่เข้ามาจนกระทั่งบ้านปลายของชีวิตมันก็จะเข้าเข้าลงอยู่แล้วใายๆเข้าลงเป็นสิ่งโตฮอขึ้นไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นยิ่งมาทุกวันนี้ยิ่งมาคิดพิจารณาแล้วยิ่งมีความสงบสรดใจแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยาก พูดยากฟังยากเพราะฉะนั้นการเข้าวัดเข้าว่าเราก็ต้องหาโอกาสที่จะปลีตัวเรานี่เพื่อจะลบเละซ่อนเล่นใจของเรานั่นเองให้กำจัดในวอนอย่าให้มากลบควนในใจเรา แต่ทีนี้วิธีที่จะทําอย่างนั้นพวกท่านก็ได้รับการศึกษาได้ยินได้วางกันมากมามีอุบายต่างๆแต่ทีนี้พูถดถึงความจริงอย่างนั้นแล้วเบียบเหมือนอย่างหนามที่ตั้อยู่ในตีนเราเข็มมีเต็มหมดแต่ไม่รู้จักหยิบเอาเข็มนั้นมาใช้เข็มนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ เปนนั้นก็ไม่สามารถจะเอาหนาออกได้นี่เป็นอย่างนั้นธรรม,มะมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าเมื่อบุคคลใดมีปัญญามีสติมาราลึกบทใด,ดบทหนึ่งมากำกับอยู่ในหัวใจของเราอย่างนั้นแล้วตั้งออกตั้งใจบำเพ็ญอยู่อย่างนั้นเจ้าหน้ทั้งใจนั้นเกิดความสงบ แล้วอย่างนั้นก็เหมือนกับหน้มที่มันออกไปจากขารู้จักหยิบเข็มจะเปื่อยแขนาดไหนก็เอามาแทงเข้ามันก็เข็มแอน้าอันนั้นมันก็ออกไปจากขาของเราเราก็ได้รับความสบัยไม่เสียวไม่ไม่เจ็บไ,ไ,ไม่ปวดอีกเหมือนกันใจที่เคยเดือดร้อนบุ่นวายกระสับกระส่ายเมื่อถูกธรรมะของพระเจ้าเข้าไปคมเข้าอย่างนั้นแล้ว ใจนัน้นก็เกิดความสงบเยือกเย็นลงไปในขณะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นเราได้รับความสงบอย่างนั้นแลว้ววันหลังเมื่อมีเหตุอันใดเกิดขึ้นอย่างนั้นเราก็ต้องหาอุบายอันนั้นเองเอามากำกับกำกับใจหรือกำลาหัวใจของเราด้วยอุบายอย่างนั้นเองนี่มีพิธีแก้อย่างนี้เท่านั้นเมื่อเจอ้นทั้ง เราสามารถตั้งตัวของเราได้รู้จักวิธีประครองใจอย่างนั้นแล้วรู้จักรักษาเมื่อมีสิ่งใดมาประทบใจเราเราก็เอาอันอันใดก็แล้วแต่ที่จะเป็นคติก็ามานอ้อมมามากำหนดพิจรารณาเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนั้นหรือว่าอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งใจนั้นอารมณ์นั้นดับไป ใจเราอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเมื่ออยู่นานเข้านานเข้าใจนั้นก็อารมณ์นั้นก็ขาดชนิดไปเลยใจอยู่กับสิ่งอันนั้นอันเดียวอย่างนี้เมื่อฝึกจนมีความชำนิชำนาญอย่างนั้นแล้วนั่นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิเมื่อสมาธิอย่างนั้นท่านก็กล่าวโทษอยู่ของสมาธิไม่ใช่ยกนะ สมาธิเท่าเมื่อเสมอเสวยความสุขมากเท่าแล้วมันก็ตามมาสินแลไมิชั่ะความห่วงเหงาเ้าหน่อมเกิดขึ้นนี่อันนี้เองท่านเป็นจักว่าเป็นในวรณธรรมที่จะทําลายซึ่งสมาธิเพราะฉะนั้นเราก็เมื่อรู้อย่างนี้เราก็อย่าไปาเสวยสมาธิมากนะักก็ต้องเข้าถอนเข้ามาที่พิจารณาเนี่หลักสำคัญ สมุกค,คนใดยังไม่มีความเข้าใจยังไม่มีความละเอียดรู้จักโอบายแก้ไขอย่างนี้แล้วการปฏิบัติมันก็เป็นเหตุให้เนิ่นเพ<อ>ราะกูจะรอบายอันนี้เป็นเครื่องแก้เป็นเครื่องจะถอดถอนความความสมายของเจ้าของใจให้รวดเร็วขึ้น เพราะการค้นคว้าทีนิพจรานาอันนี้เป็นเป็นหลักเทวพุทธเจ้าทรงกัดว่าเมื่อมีศีลมีสมาธิมีปัญญาปัญญาเป็นแดนแห่งบิมุตกุดค้นจากความเศร้าหมองหรือเรียกว่าอาสวัคิเดชของใจตัดทบตัดชาาิได้นี่ต้องอาศัยปัญญาเพราะฉะนั้น ท่านแสนแดงถึงในอนัตตาลสนสูตรว่าถึงรูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในอดีตในอนาคตในปัจจุบันต่างๆนา,นานาเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนผลที่สุดก็ไปลงบาทคาไทยคาถาแสแดงว่าเอวเมตังยธาภูตังสมับปบัญญายรัฐรัง ึงรู้ด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของรูปเหล่านั้นนี่ให้รู้ตามเป็นความเป็นจริงไม่ให้ไปทําลายรูปเหล่านั้นให้รู้ตามความเป็นจริงต้องเข้าใจอย่างนั้นรู้อย่างไรนี่เมื่อเราพิจารณาอย่างตัวเราอย่างนี้รูปมันก็คือตัวเราหรือตัวคนอื่นอย่างนี้เมื่อใจนั้นกําหนดเข้าไป พิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของทั้งฐานวันเราเคยดีมันก็โยกก็คอนก็เจ็บก็ปวดมีหนองมีเลือดอะไรไหลลงมาต่างๆนานามีพิจารณาไปอย่างนี้พิจารณาเนื้อหนังมังสังมีอวัยวะเปลี่ยนแปลงไปประการต่างๆอย่างนี้จนเกิดความสังเวชหลดใจเกิดความเบื่อหน่ายนี่ แล้วธรรมะอันนั้นเกิดความเบื่อไหนเกิดที่ไหนก็เกิดที่ตัวของเราจิตใจที่เข้าไปพิจารณานั่นเองมันก็เกิดขึ้นมันไม่เกิดที่อื่นเมื่อยิ่งพิจารณามากเข้ามากเข้าพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นให้เทธิกทาให้มากๆทําให้มากๆลงไปอย่างหลวงตาเคยว่าพาวิโตมะคูริกโตทํามากๆพิจารณาอย่างนั้น ยําเข้าไปอย่าได้ถอยเมื่อเจ็ดเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นเป็นไฟสดทางแห่งความหลุดคน้นของใจที่เคยคล้องเคยติดเคยยินดีเคยสนุกสนานน่าเลยงอันนั้นเองไม่ได้พิจารณาที่อีกพค้เนเล่นลงไปอย่างนั้นเพ่งทนพิจารณาลงไปให้อยู่อย่างนั้นเมื่อใจอยู่อย่างนั้นพิจารณามากเข้ามากเข้าแล้ว มันก็เกิดความเบื่อความหนคลายเมื่อเกิดความเบื่อความไหนมันก็คลายความกำหนัดยินดีในลูกของเราเองไม่ต้องคนอื่นเมื่อคลายของเราแล้วคนอื่นมันก็อีกเรื่องหนึง่งเหมือนกันอย่างนั้นเ <c oughs> มื่อเราเพ่งตินพิจารณาลงไปอย่างนั้นเห็นแจ้งชัดลงไปอย่างนั้นแล้วมันจะอะไรธรรมะอยู่ที่ไหนมรรคผล ธรรมวิีเศษอยู่ที่ไหนล่ะข้างพุทธการท่านก็ปฏิบัติกันอย่างนี้เหมือนกันไม่ได้เวลาฟังเทศบางองค์ได้สำเร็จนั่นเรียกว่าสุขาปฏิปทาปฏิปทาคิดป,ปัญญาพวกนั้นท่านมีภูมิปาชนามากับพระพุทธเจ้าเรามาสุขไทยไทยหลังนี้บุญวาธนาะไม่ได้สร้างสมมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เท่ากับเป็น พุทธบริษัทที่สืบเรื่องท่นมาอย่างนี้ก็น,นับว่ายังเป็นโชคอันดีประเสริฐที่มีครูบาอาจารย์ของเราได้มาพําสอนจนกระทั่งเรามาได้เข้ามาวัดมาวามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้วท่านก็ตายไปอยู่หลวงตายนี่มันมีไม่ค่อยมีปัญญาขี้เกียจเอาแต่ขี้เกียจอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการเทศมันจะไปเทศได้ดีอย่างท่านพ่อไม่ได้ติดกันคนฟ้ากับดินหลวงตานี่มันขี้ไก่ ท่านพ่อท่านเป็นทองคําเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราน,นี่ต้องเน้นลงไปธรรมะถ้าเมื่อมีความจริงที่ใดแล้วมันต้องปรากฏเราต้องขลักชีวิตถ้าบทชคิดอย่างนั้นทําไมข้าไม่รู้ทําทไมข้าทิ้เกียรทําไมข้ากินแลวข้านอนมากอ่าคุยมากสนุกมากล่าเริงมากคุยที่ไหนไปที่นั่น แล้วเกิดประโยชน์อันไนเราต้องคิดติตัวเราเองอเมื่อกลับมาถึงปุตได้ประโยชน์อะไรนี่แล้วทำไมเราไม่ภาวนาะต้องติดอย่างนี้เมื่อติอย่างนี้แล้วนะใจมันก็ไม่เ,เขิอนใจมันก็ไม่เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้นเมื่อใจไม่เ,เขื่นแล้วทีนี้จะทําอะไรอ๋อเราหน้าหน้าที่เราภาวนะาเพื่อต้องการจะพิจารณาให้มันเบื่อหน่ายจากโลก เบื่อหนที่ไหนเบื่อหนที่ตัวของเราอย่างที่บรรยายเมื่อกี้นั่นเองเพ่งลงไปพิจารณาลงไปมันยินดีอะไรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันอยู่ที่ไหนเราเนี่ยจะเข้าใจว่าลูกเสียงกลิ่นรดสัมผัสเป็นสิ่งที่ยั่วยวนเข้าเครื่องใจใจของเรานั่นเองเป็นมายาสาไถไปยินดีกับสิ่งทั้งพวงสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เมื่อใช้ปัญญาฟาดฟันที่นี้พิจารณาลงไปแล้วก็ไม่เห็นสิ่งแปรปวนสิ่งที่แปรปวนถ้าพูดกันถึงแบบท่านเรียกว่าพิจารณานามธรรมแต่าหลวงตามันไม่ค่อยทำนานเพราะว่าภาษาเราในนี้คล่องกว่าก็พิจารณาอะไร เขาไปเห็นโทษเห็นภัยก็ไปเห็นโทษดผู้ที่พิจารณา,านี่เองไม่ได้เห็นตัวอื่นเห็นตัวที่เขาไปค้นว่าลูกสวยว่าลูกงามว่าลูกเที่ยงลูกไม่เที่ยงลูกแปรปวนต่างๆนานาตัวนี้เห็นตัวนี้ทัดแจง้งทัดลงไปในขณะนั้นขณะที่พิจารณา,นานอย่างนั้นตัวที่พิจารณา,นานอย่างนั้นดับทันที สภาวะอันเป็นธรรมชาตินั้นขึ้นยืนตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีกิริยาไปกิริยามามีแต่สภาวะความรู้อันเด่นเดียวอยู่อย่างนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะเข้ามาเจือปผลหัวใจอย่างนั้นนี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าธรรมะหรือไม่ธรรมะของผู้ปฏิบัติเมื่อจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นปัจจตังผู้ปฏิบัติเห็นเฉพาะตนเองเลย ไม่มีใครต้องมาเป็นสักขีพยาทให้นีใ่เป็นอย่างนั้นพวกเราทุกคนที่มุ่งเข้ามาวัดเข้ามาวา่ามาบวชเป็นนางชีนางขาวบวชเป็นพระเป็นเนนก็จุดประสงค์ก็ต้องการอันนี้แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่ดึงคือความเพลิดเพลินของหัวใจไม่ค่อยเราไม่ค่อยรู้สึกตัวไม่มีสติที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติการประพฤปฏิบัติก็ต้องมีความเข้มแข็ง ไม่ย่อหย่อนมีสติสัมปดต้องควาคฟันลงไปอยู่เสมออย่างนั้นแล้วเรียกว่ามีความเพียรอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนมีทุกเรยาบทของใจอย่างนั้นแล้วนั่นแหละผู้นั้นจะเป็นไฟเบอร์ความเจริญนี่แหละเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมอเป็นปฏิน้อมไปสิณิพิจเดาสิ่งอันใดที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนของตน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสแสดงว่าจิตสู้สร้างรัตเตปัญญาฟังด้วยดีแล้วย่อมได้ปัญญาปัญญาคือเอาไปกาหนดเอาไปคิดเอาไปต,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 ตรึกตองเอาไปพิจารณาเอ๊ะเรานี่เวลานี้เป็นอยู่อย่างไรอย่างที่ท่านาแสดงอย่างนี้นั่นเรียกว่าฟังด้วยปัญญาเราอยู่ในในสภาวะที่ท่านติเตียนหรือเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ควรแก้ไขตัวเรา ให้มันดีขึ้นสิ่งที่คุกคีสิ่งที่เป็นหายะนะทําให้เราเสื่อมโทรงลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไขนั่นเรียวกว่าผู้ฟังด้วยปัญญาเกิดปัญญาเข้าแล้วก็ยพยายามแก้ไขใจเราไม่ให้ล่าเริ่มขุ่นมัวสิ่งเหล่านั้นต่างๆนานาน,าน,าน,นั่นแหละจึงเรียวกว่าผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นฟังอย่างนี้จึงเป็นมงคลเพราะฉะนั้นดังที่ได้แสดงมา พอสมควรสการะเวลาขอเอวังคงมีด้วยประการะชนี้